กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสรรเพชรบุญยมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ วันนี้กับผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังนี้ครับ 1. กระผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายบุญฤทธิ์ทองสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลพะวงเรื่องปัญหาน้ำท่วมและพื้นที่ซับซ้อนบริเวณโคกไร่เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องจากน้ำทะเลหนุนทำให้มวลน้ำที่โคกไร่ไม่สามารถระบายออกสู่ทะเลได้อีกทั้งยังมีสิทธิเรื่องสิทธิการถือครองที่ดินและการทับซ้อนของป่าชายเลน ที่เกิดปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ถนนสาธารณะยังไม่ได้รับการพัฒนาและยังเป็นพื้นที่ดินลูกรังครับ 2. ขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองแก้ไขปัญหารถติดบริเวณแยก3แยกสำโรงโดยขอให้ศึกษาและสำรวจเส้นทางเลี่ยงเมืองถนนสายใหม่ณบริเวณเก้าเส้งไปยังตำบลเขาลูกช้างเพื่อลดการจราจรแน่นหนาเพื่อและก็เพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวขอให้ศึกษาและสำรวจการก่อสร้างสะพานข้ามแยกสำโรงเพื่อแก้ไขปัญหารถติดให้กับพี่น้องประชาชนในชั่วโมงเร่งด่วนครับ 3. กระผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายเจือกิมอั้นนายกเทศมนตรีตำบลพะวงและนายจิรศักดิ์วรกิจกำนันตำบลพะวงเรื่องน้ำประปาภูมิภาคยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ในตำบลพะวงทางหลวงชนบทสายสข3015เนื่องจากในพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านห้วยขันบ้านบรกรรมบ้านนาป๋องนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานได้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจึงขอให้ท่านประธานทำหนังสือไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขโดยด่วนครับ 4 ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาน้ำท่วมบริเวณตำบลก่อยอผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายโกวิทรัชนียะนายกอบต.ก่อยอขอให้ท่านประธานทำหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยขยายทางระบายน้ำบนถนนบ้านสายตีนหมู่ที่ 2และช่วยขยายทางระบายน้ำในหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 เพื่อช่วยบรรเทาน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลก่อยอครับ 5 ขอให้ท่านประธานได้มีหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้สำรวจและศึกษาจุดกลับรถและสัญญาณไฟจราจรบริเวณหน้าหมู่บ้านร่มฉัตรหน้าวัดเขาแก้วหน้าโลตัสและหน้าทางเข้าสหกรณ์มอเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ 6 กับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายนิคมบุไรรัตน์นายกอบต.ทุ่งหวังขอให้ท่านประธานได้ทำหนังสือไปยังกรม การส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นขอสนับสนุนโครงการสร้างถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กสายมิยาซาวะหมู่ที่ 8 และโครงการก่อสร้างคูระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่ 6 บ้านโคกไร่บ้านไร่ตำบลทุ่งหวังยาว300 เมตรครับ 4 7 ขอให้ท่าน ประธานมีหนังสือไปยังการท่องเที่ยวและกีฬาช่วยสนับสนุนจัดงาน Music Festival ณบริเวณหาดสมิลาขอให้จัดงบประมาณสนับสนุนทุกปีเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านสม